สวัสดีตอนเช้าที่ทุ่งนาบ้านสงเปื่อยห้องเดือนะ ตอนนี้ทุ่งรวงทองนะ ทุ่งนาข้าวได้เก็บเกี่ยวกันหมดแล้วนะ <laughs> ใช้รถเก็บเกี่ยวไม่ได้ใช้คนเก็บเกี่ยว นะฮะ ก็รอทำนาปลังงวดต่อไปเพราะปีนี้เขื่อนอุบลรัตน์น้ำเยอะนะร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เปิดดูเมื่อวานยังเหลือร้อยหกร้อยห้าร้อยหกเปอร์เซ็นต์นะปล่อยน้ำทิ้งละนะนะครับผม นะอันนี้ก็เดี๋ยวพอเกี่ยวฟางเสร็จแล้วก็จะปล่อยน้ำเข้านาเพื่อหมัก นะหญ้าให้ตายหมักฟางให้เปื่อย แล้วก็ไถ นะเตรียมทำนาปลังนะวิถีชีวิตของชาวนามีความสุขกับทุ่งนาครับผมนะ <laughs> แต่ช่วงนี้ข้าวกิโลละห้าบาทห้าสิบก็ถูกไปหน่อยก็แปลกใจนะข้าวเปลือกราคาถูกแต่ว่าข้าวสารราคาแพงนะ สิ่งที่รัฐและก็ชาวนาควรจะทำก็คือแปรรูปข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารแล้วก็ขายเอง นะครับผมนะ แล้วก็คนไทยก็อย่าซื้อแต่ข้าวถุงในศูนย์การค้าหลายนะซื้อข้าวจากชาวนากินมั่งนะครับผมนะ อาจจะแพ็คกิ้งไม่สวยแต่ว่าคุณภาพ ดีนะครับผม สงสารชาวนาก็กินข้าวชาวนานะอยากกินข้าวนายทุนครับผมสวัสดีครับ